สวัสดีค่ะ มาดูแม่นิสานะคะ แม่นิสาโขลกพริกกับ กระเทียมค่ะ โขลกพริกกระเทียมแล้วเราก็เติมน้ำปลาร้าดีของเราลงไปนะคะ เพื่อนๆ ตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวหอมๆ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ นี่นะคะ คลุกๆให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆ คลุกๆให้เข้ากันนะคะ เหมือนทำน้ำยำเลยใช่ไหมเอ่ย แต่ว่าไม่ใช่ยำนะคะ เพื่อนๆ เป็นส้มตำมะละกอค่ะ มะละกอของเราก็ใช้มะละกอห่ามค่ะ อันนี้ไม่ต้องพึ่งน้ำตาลนะคะ มีความหวานของ มะละกอค่ะ ดูนะคะว่าแม่นิสาทำอย่างไรบ้าง เป็นยังไงคะเพื่อนๆ เราก็จะเอามะละกอลงมาคลุกค่ะ คลุกในน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าดีค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นส้มตำมะละกอ ทีนี้แม่นิสาดูก่อนนะคะว่า รสชาติเป็นยังไงค่ะ คลุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะชิมนะคะ ชิมดูก่อนว่ามีรสชาติเผ็ดได้ที่อร่อยหรือยัง ขอเติม น้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ น้ำปลาร้าแม่นิสาก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ คลุกอีกรอบค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เพื่อนๆดูแม่นิสาทำอะไร ให้รับประทาน ยั่วยั่วน้ำลายเลยค่ะ อร่อยอร่อย น้ำปลาดีของเรานี่ก็เป็น น้ำปลาที่เขาปรุงสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ มาดูค่ะ มาดู เป็นยังไงคะเพื่อนๆ น่าทานหรือเปล่า หวานดีค่ะ เพราะว่าเป็นมะละกอห่ามนะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห น่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะ น้ำลายจะไหลแล้วค่ะ ดูค่ะ น่ารับประทานมากเลยนะคะแม่นิสาก็มีปรุงด้วยน้ำมะนาวมะเขือเทศโรยลงไปค่ะโรยถั่วค่ะ โรยถั่วลงไปเหมือนกับยำมะละกอยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะมีผักเคียงด้วยผักกาดขาว เป็นยังไงคะน่ารับประทานหรือเปล่าแอดมินลองชิมให้แม่นิสาดูสิคะ ชิมดูค่ะ รสชาติเป็นยังไงบ้างเอ่ย ส้มตำของเราเน้นนะคะโปรตีนจากถั่วค่ะ โปรตีนจากถั่ววิตามินจากผักจากถั่วฝักยาวมะเขือเทศ น้ำมะนาวอร่อยอร่อยเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหมไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะแม่นิสาไม่ได้ใช้น้ำปลาเลย ใช้แค่ปลาร้าดีขวดเดียวอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ